หากพี่ก้าวกายล่วงเกิน เชิญให้น้องจงแช่ง ความรักรุนแรง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟนี้อะไรก็เริ่มน้อยให้ไฟอีกนิดชีดเข้าไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยขึ้นหน่อยก็รถตาลิดมาน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟนี้อะไรก็ต้องมืดมิดถูกนิดถูกหน่อยยายเพื่อนมือช้อนจิตถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยความรักชั่วดาวเท่าไรห่างไกลก็ต้องหาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปปั๊มที่มันเลยเรามาจนตะเกียงไม่ต้องเสียงสามเชยแต่โอ้โอ้เอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟหัวใจก็ต้องระแวงแต่พี่ก็ไกลโลกเกินเชิญคำจบแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟคุยกัน แดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยขอเสียงก่อนกลับบ้านหน่อยจ้า เฮ้ยน่ารัก น้ำมัน เฮ้ย ขอบคุณครับ
อ๋อยุทธไปลองซอยนี่เด้อ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะเซอร์ไพรส์น้องเพชรพลอยนะครับ วันนี้มันเกิดนางพอดี ต้องขอบคุณพี่ตาด้วยนะครับ ตาให้เลย พอดีเลย ขึ้นไปโลกเหรอ เอา เอาเหรอ เอาโอเค เดี๋ยวรอลงมาก็ได้นะโอ้ เพชรพลอย แมน โอเค เดี๋ยวรอ แต่ยังหัวเดี๋ยว
ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้ว รอนางแป๊บนึงนะขึ้นไปแล้ว สุดได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ คือว่าจองโต๊ะขาแน่ ข้างหน้าเลย เอาอุตส่าห์ว่า
สีเสื้อไฟสีเสื้อไฟครับครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง
ขึ้นไปแล้วอีกตั้งโดน
สีเสื้อไฟสีเสื้อไฟครับครับ
เออสิจะไปโดนเสื้อไปกลับมาเอาเขามาเป็นผู้ใดเลยงงมาก สุดๆงงเลย เอาเดี๋ยวพอกันครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เนี่ยจะรอเซอร์ไพรส์น้อง จะรอเซอร์ไพรส์ไม่ได้ ได้เลยวันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่นะ ไม่วันเกิดวันที่เท่าไหร่เอาจริงจัง วันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่ วันเกิดวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวบอกว่าทำตาเอง มันโบ วันเกิดเพชรพลอย เออ แม่ไทยยี่สิบเจ็ด จุดเลยเหรอ ใกล้จบใกล้จบเพลงยัง นี่นะครับตั้งใจต้อง โอ้เป็นเกียรติมากวันนี้น้องวีจุดเทียนให้ เอาเลิกเอาใช่ พลอยเดี๋ยวพี่เพชรพลอยลงมาเรา นะ สาม เนี่ยพี่น้องเด็กยี่สามครับ เดี๋ยวเจอกันเลย จะเป็นผู้จุดจุดเทียนอยู่ แล้วลงมากันแฮะ ร่วมกัน ลงมาก็เทียนหมดพอดี จบไปจบไป แล้วลงนั่งลงมาพอดีก็ หมดพอดี
วันเกิดใครวันเกิดใคร
เพชรพลอย ว่าจะไปดอกเดาเดาอย่างนั้น
วันเกิดพี่เพชรพลอยใช่ไหมวันนี้
มันจะหมดยัง ลงมาเถอะ เดี๋ยวจะให้แม่ปอร่วมอวยพรด้วยนะครับเตง ตอนนี้หน้าเหยอะมากเลยครับเหมือนคนมาลงน้ำมันพายอ่ะ เออ ครับ วันนี้วันเกิดเพชรพลอยเนาะ ครับ แล้ว
วันเกิดเมียเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพชรพลอย
วันเกิดเมียพี่วัดเหรอ
ทุกคนช่วยร้องด้วยนะ
ทุกคนช่วยร้องด้วย วันนี้มาค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้เต็งเต็งทำเลยเต็ง
เต็ง
วันนี้เต็งเต็ง ขอบคุณสำหรับวันเกิดค่ะ
Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday วันนี้วันเกิดเพื่อนรักน้องเพชรพลอยนะครับกับเค้กอันนี้ก็พี่ตาฝากมาให้นะครับบอกกันอยู่กับตาก็เออทำสบายให้
อ่านกินอีกแล้วล่าสุด
เพื่อนให้มีความสุขมากๆมีเงินมีทองหลำรวยใส่
ปังปังค่ะ
เอาแม่ปอผู้เฒ่าผู้แก่อวยพรเนี่ย
นี่แหละเราลำเลยด้วยนะลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรงนะลูกหลานเด้อแม่เฒ่าก็มวยลูกขอบคุณค่ะ
อย่าเผา
องอิงหน่อยองอิงหน่อยองอิงเป็นคนจุด เทียนให้เลย เอาน้องรักน้องหยือหน่อย
ยืนหน่อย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 เร็ว
ก็ขอให้พี่มีแฟนคลับเยอะๆขอให้มีแต่คนรักคนเมตตา ขอให้มี มาลัยเยอะๆล้นคอเลย ขอให้เป็นที่รักของแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณนะคะ
น่ารักไหม
ขอแม่กับเบียร์เด้อขอแม่กับเบียร์
น่ารักมากจะกล้ากินไหมวะเนี่ย
จองจองจองตุ๊กตา
พี่เพชรพลอยผีเสื้อสวยมาก เราจะไปติดหรือเปล่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ฝ้ายมันน่ารักแข็งแรงมากเลยนะ
ไปเสือเด้อมุกกระทะ
ไว้รวยปังปังแอปก็มาได้อีก